3-4 ชุดอย่างเงี้ยประมาณนี้นะให้เขาใส่ แล้วก็มีของเด็กด้วยเด็กก็ไม่มีเลยฮะของเด็กเสื้อผ้าเด็กก็ไม่มีนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะไม่เป็นไรครับอยู่ไกลไม่เป็นไร นะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลถ้าใครอยู่ใกล้ก็มาบริจาคกันถ้าไม่อยู่ไกลก็ไม่เป็นไรครับผม ชุดเด็กก็ได้ครับเด็ก ก็ประมาณนี้ฮะตั้งแต่2 ขวบ3 ขวบ4 ขวบ5 ขวบ6 ขวบ7 ขวบ8 ขวบ9 ขวบ10 ขวบ เดี๋ยวเดินย่องไปดูน้องเปลี่ยนนายนี่อยู่ในรถเขาทำอะไรอยู่กับยายพร นะ ถ้าจะบริจาคเงินนะครับมาบริจาคที่มูลที่ร่วมกตัญญูได้เลยนะครับ ร่วมกตัญญูนะครับทุกสาขานะครับมูลที่ร่วมกตัญญูครับ ไปเราไปดูเปลี่ยนนายกันดีกว่า เห็นไหมครับนี่ก็จะมี พวกของใช้นะครับของใช้ มีแป้งนะครับแป้ง นี่ก็จะใส่ถาดไปเลยยาสระผมยาสีฟัน นะครับ นี่แต่ละอย่างนี่ของแต่ละคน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 นะครับ ใส่เสร็จแล้วก็ไหว้เสร็จเขาก็เอากลับไปใช้ต่อ ไปดู
แอบมอง
อะไรลูก ทำอะไร อ๋อ คือรถเขาจะนั่งอยู่ตรงนี้ตลอดแล้วเขาก็จะมองนู่นมองนี่ นี่ลูก นั่งอยู่กับยายพร เปลี่ยนนายครับ บีบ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  ดัน ให้ยายพรเปิดกระจกโอเค ว่าไง รูปหล่อ อาใหญ่ลูกอาใหญ่ยุกอาใหญ่เนี่ย อะไรครับ
เรียบร้อย เธอเก่งนะขาเธอ
ไม่ต้องปีนเลย
เอาเข้าอีกหน่อยนึง
โอ้ย
เอาเข้าอีกหน่อยนึง
ไม่ต้องปีนเลยเธอจะปีนออกมาทำไมหนูอยู่ในรถน่ะไม่ร้อนนะลูก เปิดแอร์เย็นๆเนี่ยลูกออกมาข้างนอกมันร้อนนะลูกนะ อยู่ในรถอะเย็นๆลูก ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยหนูไม่ต้องออกมาเลย พอนู้นเขารถไปหายายพรก่อน เอา เดี๋ยว ปล่อยโอเค ต่อให้ได้เลยเนี่ยดูดิเนี่ย
ไม่แล้วเวลาไปอยู่กับพ่อก็ไม่ได้อยู่กับพ่อนะ
โอเคลูกเดี๋ยวพ่อเขาไปหานะโอเคนะแต่ไม่ปิดไลฟ์ก่อนนะแต่ว่าปิด TikTok ก่อนนะอ่ะ ปิด กระจก ไหน โอเค โอเคนะครับเพื่อนๆครับโอเควันนี้ก็ ให้ดูเรื่องการไหว้พระจันทร์นะครับ วันนี้พระจันทร์ก็ยังอยู่ นี่ครับบนศีรษะผมพระจันทร์ นะครับ เดี๋ยวเราก็ พรุ่งนี้ออกพรรษานะครับก็ ร่วมกันทำบุญนะครับตักบาตรเทโวแล้วก็ เกี่ยวกับทำบุญเกี่ยวกับอะไรนะเขาเรียกข้าวต้มมัดใช่ไหมข้าวต้มมัดนะยังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะครับออกพรรษาทั้งทีเราก็ไปทำบุญกันที่วัดนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ เพื่อนๆแม่ๆ FC ทั้งหลายนะครับของน้องเปลี่ยนนายและของผมเนี่ยมีความสุขความเจริญนะครับทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จเดินทางไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย นะครับเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะครับในวันนี้วันไหว้พระจันทร์นะครับขอทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับในวันนี้นะครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดชีวิตเลยนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ โอเคครับสวัสดีครับ